สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ ดู ดูครับ ดูความอร่อยของมัน ดูนะครับ ดูนะครับ ดูเนื้อเปื่อยๆครับ เนื้อเปื่อยๆนี่ เต็มจานเลยครับบุฟเฟ่ครับ ดูครับดู ดูนะครับ ดูครับดูเนื้อครับดูเนื้อก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่นะครับเนี่ยดูครับ หัวละหกสิบเก้าบาทครับ คุณจะกินเท่าไหร่ก็ได้ครับ ขอให้กินให้หมดครับ คุณตักเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ดูครับ ลูกชิ้นนี่โอ้โหครับสุดยอดครับ ดู ดูลูกชิ้นดูลูกชิ้น ดูชิ้นครับ ดู นี่ดูชิ้นครับดูชิ้น นี่ ดูสะใบายนางครับสะใบายนางใครชอบสะใบายนางครับดูครับ นี่ ส่วนนี้ตับนะครับ ดูครับตับตับ นี่
พี่มิวถั่วงอกนะคะ
นี่ เวลาตักก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูครับ
น้ำตกค่ะ
นี่ครับ เห็นแต่เนื้อครับ เส้นแทบไม่เห็นเลยนะครับ นี่ดูครับ ดู ดูฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆขอบคุณครับ